แรงนะ เอาเลย เกียร์สองว่าออกเมื่อกี้
เป็นสอง
ปล่อย คาดลื่น คาดออกไม่อยู่ ส่งงานนะครับสองพัน ยี่สิบเอ็ดนะครับตัวล่าสุดเลยคันนี้อุดยาด้วยนะครับเนี่ยเป็นหนา แล้วก็มีรีแมปนะครับลูกค้ามาจากปากพนังเลย พี่ขี่นะ ขี่เลยพี่พี่ขี่เลย นี่ครับคันเร่งไวนะครับลูกค้าไม่เอาควันเยอะนะครับ บางๆนะพี่ ป้ายแดงเกตครับรถพันโล เดี๋ยวลองวิ่งกันดูว่าเป็นไง แล้วก็เปลี่ยนอ่ามีกรอง datatec นะครับใส่กรองไปด้วย เอ้ยมันนิ่มนี่หว่าพี่เนาะ มันก็นิ่มนี่เนาะ พี่ย่อมาจากไหนเนี่ย
ใต้
เออใช้ได้ไป แรงนะ เอาเลย เกียร์สองว่าออกเมื่อกี้
เป็นสอง
โอ้โห ล้อโอ๊กยาวเลย
เกียร์หนึ่งมันสั้นผมว่าไม่ชอบ
เชื่อยังเอามาแรงกว่าเดิม <laughs> เยอะ
ไม่ได้แล้ว
มันมาหนักกว่าในพวก หนึ่งจุดเก้า เนาะต้นมันนะครับ เนี่ยคันเร่งไวนะครับมันก็ไม่มีกระตุกกระเด้านะครับ พี่ลองเตะ
ได้ได้
ได้ โอ้โหลูกพี่เลี้ยว โอ้ อะไรมีแต่เสียงยางเลยพี่ เนี่ยพี่ลองกระแทกกันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกระเร่งหน่อยดิ ไวไหม อุ้ย ใจเย็นลูกพี่ยางร้อยกว่าแน่เลยเนี่ย
ไม่ปล่อยเหลือสามสิบแล้ว
โอ้ ทำไมมันใส่อย่างนี้
มันเหมือนกับมันมาเร็วอะ
เลื้อยเนาะ
ครับ
พันก็บางๆนะครับนะตามที่พี่ขอมา
ได้
ตามโหลดคันเร่งแหละไม่กดก็ไม่ออก ออกก็ออกบางๆครับลูกค้าไม่อยากได้ควันเยอะทำกันเลย อันนี้เป็นคันที่สองแล้วเคยเอา หนึ่งจุดเก้า มาทำแล้วคันหนึ่งนี่ออกใบแดงมาใหม่ก็เอามาทำอีกนะครับ อยู่ปากพนังเลยนะครับ
โอ้ดีจัง
ดีไหม อ๋อ โคตรไวเลย แล้วจะไม่จมได้ไงพี่
เดี๋ยวขับมาเรื่อยๆไปก่อนอย่าไปห่วงมันมาก
ใช่ครับสงสารคลัตช์ สับระบงระเบิดดังหมดนะพี่ ดังปกติเลยสับได้เลย เดี๋ยวรถมันแค่พันกว่าโลสงสารคลัตช์ ไปสวนมันเยอะๆเดี๋ยวมันก็มันก็ไหม้อีกใช่ไหมครับมันยังไม่พ้นรันยินคลัตช์เลยเนาะ มันไหม้เกิน ไวนะเพื่อนเลย <laughs> ได้ยินแต่เสียงยางเลย <laughs> ไอเรานึกว่ายางลมเป็นร้อยโหฟรีใช่ไหมเลย
สามสิบผมปล่อยโอ้ร้อยขี่กระแทก
ยังพี่ยูเทิร์นนะ พี่ลองเกียร์หนึ่งดูดิ
มันเร็วเกินหนู
ทำไมพี่ไม่ชอบใช้เกียร์หนึ่งไง
เกียร์สองมันปื๊ดมันสับสามได้เลย
โอ้โห
ถ้าคนออกเกียร์หนึ่งก็มาสับสองเราไปเกียร์สามแล้ว
แล้วแต่ชอบนะนี่นะ ยัง
แต่หนึ่งจุดเก้ามันออกเกียร์สองไม่ไหวนะ
ยังพี่ยัง หนึ่งจุดเก้าต้องปั๊มรอบตัดออกพี่ ถ้าเราจะจอดออกอะ
แต่อันนี้ออกแบบสบายๆเลย
ถ้าพี่จะจอดออกปั๊มรอบตัดออกเลยพี่หนึ่งจุดเก้าออกเกียร์สองอะ ก็บอกผมบอกแล้วว่าต้นมันโคตรจัดอะเนี่ยดูดิขนาดพี่แค่ไหลๆมากระแทกคันเร่งเกียร์สองดูล้อร้อง ยางร้องเป็นทางเลยอะโอ
เออผมว่า
้
ที่แรกขับผมทำไมมันอืดแบบนี้วะ
ไอ้รถนี่เหรอโคตรอืดอะ
ครับ อืด
รถเดิมอะ บอย ขาดลื่น ขาดเอาไม่อยู่เนี่ยพี่ผมบอกแล้ว ไม่เหลือหรอก ไปแต่เสียงอ่ะรถไม่ไป ทนุถนอมมันก่อน ให้พอได้ห้าหกพันก่อนนะพี่เนาะค่อยยัด ขับใช้งานไปก่อน
แต่ถ้าเราไหลไปเรื่อยๆไม่เป็นไรนะ
ไม่ไม่เป็นไรใช่ครับใช่มันมันไม่ได้ไปกระชากคลัตช์ใช่ไหมล่ะไอ้นี่อย่างเงี้ยเรากระชากมันไง มันก็ฟรีคันนี้เดี๋ยวมันจะไหม้ไหม้แล้วนานอีกกว่าจะหายนะ แต่แรงนะถูกใจละ <laughs>
เสียงมันเสียงมันดุนะ
ระวังเลย เสียงใหญ่กว่า
ครับ
เนี่ยเลย
เขาเร่งไวเลย
<laughs> ขับมาขับมัน <laughs> จากกระจุย จากจูดไปเลยโลเกอร์ <laughs> ใบจากจูดไปแล้ว ฝากด้วยผมแฟร์จูนเนอร์ครับสามพัน ตัวล่าสุดครับจบทุกคันแน่นอนครับนี่มา รถสวยมากเลย